ก็สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของวันๆแล้วก็รอบโลกนะคะพี่เนาะอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ เมื่อวานนะคะเพื่อนพี่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ห้ากับสามอลังการงานสร้างไปได้ทุกสถานีนะคะ รอบวันนะคะนาคเปลี่ยนหัวข้อตั้งแต่เมื่อวานนะคะ รอบโลกรอบวัน อันนี้ก็รอบวันรอบโลกนะคะ เขียนสลับกันนะคะ วันนี้นะคะ หลักเลขก็ประมาณนี้ เมื่อวานนาคไม่ได้คั่วหลักสามขึ้นให้ด้วยนะคะพี่สามไปถึงลาวนะคะลาวออกสามเก้าแต่ตัวเลขนะคะที่นาคทำลงในช่องหวยลาวก็คือหลุดนะคะเนาะเพราะว่าอันนั้นน่ะคือมันมีสูตร แต่ถ้าไม่มีสูตรเนี่ยที่นาคบอกว่ามันต้องรอช่วงเย็นนะคะเนาะ มันต้องรอให้เลขพวกนี้ออกหมดก่อนแล้วเราถึงจะมาจับแนวได้นะคะเนาะแต่ ก็คือเหมือนกับที่จุดจุดเนี้ยคือน่าจะดูอยู่ประจำนะคะพี่เนี่ยคือเราก็ต้องเก็บแบบเนี้ยไว้เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย แบบเนี้ยไว้นะคะ เก็บรอบโลกสถิติของรอบโลกเมื่อวานนะคะ หลักห้านะคะพี่น่าจะบอกเลยเนี่ยเห็นไหมมาเป็นขบวนห้ากับสามเห็นไหม จันเก้าห้านะคะลาวลาวเอเนี่ยเก้าห้านะคะพี่เห็นไหม ต้าสามห้าเห็นไหมจีนจีนเอเนี่ยห้าสามหนึ่งสาม แล้วก็อ้างอ้างเอนะคะห้าสี่ห้าเห็นไหม นอยสตาร์นะคะเก้าห้าเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนี่เคอีบายเอนะคะของ A นะไม่ใช่พิเศษไม่ใช่ปกตินะคะมันเป็นมันเป็นของ A นะคะเนี่ยห้าห้าสามห้า แล้วก็ อ่า อ้างบ่ายอ้างบ่ายของ A นะคะเก้าห้าเนี่ยเพื่อนๆพี่เห็นไหมเนี่ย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 อืม ดูนาคเพิ่งทำหมากทำภูนะคะพี่เนาะเล็บมันก็จะนี่หน่อยติด ติดไอ้นั่น ติดไอ้ปูน ปูนแดงนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย พัฒนาสิบห้านะคะแล้วก็สามัคคีห้าสาม แล้วก็เสี้ยนห้าสาม แล้วก็หน้าหน้าห้าสามนะคะสตาร์เจ็ดห้าสตาร์วีนะคะมะคีมะคีวีสี่ห้า หน้าห้าสี่ห้าหนึ่ง อ่ะแล้วก็มาหุ้นฝั่งนี้อีกเพื่อนๆพี่ของจีนจีนนี่เด้งแต่เช้าเลยนะคะห้าสี่ศูนย์ห้าเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มีหลักสามด้วยของ V V นี้นะคะสามสี่เนี่ย คือมันมาคู่กันนะคะแต่เมื่อวานนาคไม่ได้คั่วตัวนี้ให้แต่วันนี้คือนาคทำให้แบบนี้เลยนะคะพี่ใครจะชอบเด่นก็ไปเด่นใครจะชอบลองก็คือไปลองรอบวันรอบโลกไปได้ทั้งนั้นนะคะพี่เนาะแต่เมื่อวานนี้ลาวนาคก็ได้อยู่นะคะเนาะ แต่เดี๋ยวลาวของงวดนี้นะคะนาคนาคไม่ลงสูตรนะคะนาคจะจับจับแนวทางจับแนวทางจากรอบโลกลงนะคะพี่เดี๋ยวมาดูแต่ก็จะเป็นเย็นหน่อยนะแต่จะเป็นช่วงเย็นหน่อยแค่นั้นนะคะพี่จะเป็นช่วงเย็นหน่อย เนาะ แต่วันนี้ได้หลักประมาณนี้นะคะพี่ได้หลักประมาณนี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ดู มันน่าจะไปได้อยู่นะเพราะว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าหน้าลงคะแนนไป อ่าของ ของ นินิวีนะคะนิวีเพื่อนเพื่อนพี่ดูนิวี นิวีนี่สี่ศูนย์กับหกศูนย์มาแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็วันวันเอนะคะหกศูนย์บางบางนี่คือศูนย์หกเนี่ยเพื่อนเพื่อนพี่ดูแล้วก็ต้าต้านี่คือศูนย์เก้าเนี่ยเพื่อนเพื่อนพี่ดูคือมันมาแบบนี้นะคะเพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนพี่ต้องต้องต้องพยายามดูนะคะเนาะส่วนใครที่ชอบชอบเลขแบบนี้นะคะชอบตัวเลขแบบนี้นะคะ เพราะว่าถามว่าตรงนี้สองสี่หกหกชุดมันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะคะพี่แต่ถ้าจะเอาหนึ่งชุดสองชุดนั้น คือเราอย่าไปจิ้มให้มันเสียเวลาเลยค่ะเพื่อนพี่อย่าไปจิ้มอย่าไปลงคะแนนให้มันเสียเวลา เสียสุขภาพจิตนาคบอกไว้เลยนะคะ อะไรก็ช่างถ้าจะมาถามว่าชุดหนึ่งมีไหมสองชุดมีไหม เพื่อนเพื่อนพี่อย่าไปทำให้มันเสียเวลา แค่นั้นแหละอันนี้นาคบอกแบบนี้นะคะถ้าเป็นส่วนตัวนาคนะคะเนี่ยเนี่ยอันนี้เช้ามานาค จิ้มทิ้งไว้แล้ว ตรงไหนที่ที่นาคเคยได้คะแนนนาคก็จิ้มจิ้มทิ้งไว้เลยนะคะ เนี่ยวันนี้ก็ประมาณนี้อันนี้เด่นนะคะอันนี้รองนะคะเพื่อนพี่ดูเด่นรองแค่นั้นนะคะใครชอบแบบไหนก็คือจัดไป แต่เมื่อวานนี้เวอร์วังเวอร์วังค่ะเพื่อนพี่เวอร์วังอลังการงานสร้างถ้าอย่างเงี้ยคือมันมองเห็นนะคะพี่ถ้าอย่างเงี้ยคือมันมองเห็นอันเนี้ยคือมันจับได้เห็นไหม แบบเนี้ย ไม่จกตานะคะพี่ <laughs> คะแนนได้ก็ไม่จกตานะคะพี่ <laughs> แต่พวกเนี้ยคือมันต้องมีเวลานะคะพี่มันต้องมีเวลาแค่นั้นมันต้องมีเวลานะคะคือนาคอะคือนาคอะ คือค้าขายนาคก็ว่างนะคะพี่เนาะถ้ามีลูกค้าก็คือว่างนาคก็คืออยู่กับตัวเลขตลอดเพราะฉะนั้นนี่คือ มันก็มีเวลาดูได้นะคะพี่ว่าแนวมันไปแนวไหนแบบไหนยังไงอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือคนที่ชอบตัวเลขก็ลองเอาไปพิจารณาได้เลยนะคะพี่เนาะแต่เมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้ เวอร์วังอลังการงานสร้างค่ะเพื่อนๆพี่หลักสามแต่วันนี้หน้าคั่วให้ทั้งสองเลยเนี่ยเห็นไหม เด่นแล้วก็ลองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ มันไม่มีสูตรนะคะต้องเน้นย้ำก่อนแล้วตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุด แต่คือหน้ากะ ก็ เอาอันไหนที่มัน ที่ที่คิดว่ามันเดินนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะที่คิดว่ามันเดินนะคะก็เอามาให้ คนที่ชอบนะคะได้ดูนะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็คือผ่านนะคะพี่ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรมาหรอกเนาะ ไอ้คำว่าโกหกเนี่ยมันจะไปโกหกทำไมล่ะคะเพื่อนๆพี่อย่างเงี้ยคือตาเพื่อนๆที่พี่มองเห็น เออ แต่สามตัวนาคไม่ได้จับให้นะคะพี่ เพราะว่าเวลานาคจับออกมาเนี่ย คือมันจะเป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นห้าหกชุดเลยนะคะ เป็นห้าหกชุด บางทีก็เป็นสิบชุดนาคว่ามันถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็ไม่อยากจะลงนะคะพี่ ถ้าลงเพื่อนๆพี่เอาไปจิ้มน่ะนาคก็กลัวมันเสียคะแนนเปล่าๆนะคะ นาคถึงบอกว่าสองตัวเอาให้รอด อย่าไปหวังนะคะ สามตัวนะคะเพื่อนพี่ หลักการง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยาก แต่ขอแค่ว่าให้เราชอบในตัวเลขนะคะเนาะ ส่วนคนที่ พิมพ์ด่านาคนะคะ ก็คือคอมเมนต์มาด่านาคน่ะ คือนั้นมันก็แล้วแต่นะคะพี่ กรรมใครกรรมมัน คือนั้นเรา เรา เราก็แล้วแต่นะคะ อันนั้นเราไม่ ไม่ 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 ไม่โนแคร์นะคะพี่ <laughs> คือ ถ้าวันไหนอารมณ์ดีนะคะพี่ วันไหนอารมณ์ดีนะนาคอะได้คะแนนทั้งวัน แล้ววันนั้นน่ะที่นาคพูดในคลิปน่ะ วันนั้นน่ะเป็นแบบโมโหมันศูนย์ เพื่อนเพื่อนพี่เข้าใจไหม แล้วเห็นไหมน่ะศูนย์มาจริงๆ มันก็เด้งเลยนะ แต่วันนี้มันก็ประมาณนี้นะคะพี่ใครชอบก็ลองดูเนาะ เพราะว่ามันไม่มีสูตรนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนมันไม่มีสูตร แต่ถามว่ามันมาจากไหน มาจากอันนี้ มาจากสถิติของรอบโลกนะคะ เราพยายามมองแนวทางของเขาดีๆ ว่าเขาจะไปทางไหน จะไปซ้าย จะไปขวา จะไปหน้า ไปหลัง เราพยายามดัก ไว้นะคะพี่ อันนี้คือหลักการง่ายๆ เพื่อนๆที่พี่สามารถทำเองได้เลย แล้วก็มองเองได้เลยนะคะ แค่นั้นไม่มีอะไรยุ่งยาก แต่ ต้องเป็นคนที่ชอบตัวเลขแค่นั้นเองนะคะ เป็นคนที่ชอบตัวเลข เนาะ เพื่อนๆที่พี่ที่ชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูได้ ไปได้ทุกสถานีค่ะ เพื่อนๆพี่ไปได้ทุกสถานีนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แต่หวยลาวนะคะ หวยลาวน่าจะลงวันออกเลยนะคะ ก็คือรอบรอบเย็นเลย นะคะ น่าจะลงวันออก อืม เพราะว่าของของเมื่อวานเนี่ยมันห้ากับสามมาเห็นไหมมันก็มาตรงกับอันนี้ห้ากับสามของนาคสามมันมายันลาวเพื่อนเพื่อนพี่ อันนี้มายันดาวโจรนะคะ ดาวโจรนะคะเห็นไหมดาวโจร วี พี ห้าศูนย์ ของอเมริกาศูนย์ห้า ของสตาร์ห้าเก้า โอ้ย มันสิเอาอีหยังอีกเนี่ยชีวิตเนี่ยค่ะเพื่อนพี่มันจะเอาอะไรอีกกับชีวิต <laughs> นาคไม่ได้มีอะไรนะคะพี่วันทั้งวันคือไม่มีอะไรหรอก คือ รุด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 ลงคะแนนไว้เลยแค่นั้น ตรงไหนที่เราตรงไหนที่เรา เคยได้คะแนนนะคะเราก็ลงคะแนนไว้ก็แค่นั้นนะคะส่วนเพื่อนๆพี่เคยได้ตรงไหนเพื่อนๆพี่ก็เอาหลักเลขนี้ลองไปดูนะคะเนาะแต่อันนี้ก็ไม่ได้การันตีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่อันนี้คือมันเป็นการมองมองหลักเลขแบบง่ายๆนะคะหน้าก็จับหลักออกมาให้คั่วออกมาให้แค่นั้นเองมันก็มีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้นคือใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่เป็นแนวทางเท่านั้นไม่โกหกไม่จกตาค่ะก็ไม่รู้จะโกหกทำไมเพื่อนเพื่อนพี่พี่ก็ตัวเลขมันก็เพื่อนเพื่อนพี่พี่ก็มีสองลูกตาก็มองเห็นอยู่แล้วนะคะว่าตัวไหนที่เราชอบตัวไหนที่เราชอบเราก็จับหลักไปก็แค่นั้นเองนะคะ ส่วนเราไม่ชอบเราก็ปล่อยผ่านนะคะเนาะ ใครมัน เนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนพี่เนาะ เดี๋ยวน่าจะไปต่ออีกหลายๆสถานีนะคะ